ต่อไปก็คือจะวิธีเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กก็ง่ายๆไม่มีอะไรครับ แค่เสียบตามตามเดือยที่มันมีเดือยล็อกตามเขี้ยวมันนะครับ อย่าเสียบผิดนะครับ เสร็จแล้วก็ ขันตัว ตัวนี้ล็อก หลังจากเสียบแล้วก็ล็อกมันมีโอริงล็อกกันน้ำนะครับ หมุนล็อกเข้าไป เนี่ยนะครับ หมุนล็อกเข้าไป เสร็จแล้วเนี่ยให้เอาเทปพันสายไฟฮะพันรอบตัวนี้เลย พันจนแบบ มิดทั้งสองฝั่ง เพื่อ กันน้ำมันเล็ดลอดเข้าไป นะครับ จริงๆมันก็กันน้ำแหละ มันมีโอริงอยู่แต่ เซฟไว้หน่อยก็ดีนะครับ เพราะมันมีโอกาสที่มันน้ำจะเข้าไปได้ แล้วก็เก็บสายไฟขึ้นไปสูงๆ นะครับ แต่โอกาสไม่โดนน้ำหรอกครับ เพราะมันอยู่บนคัสซี ส่วนตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ยังไงก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำ นะครับ โอเคครับพี่ ต่อตามนี้นะครับ เดี๋ยวผม จะบอกวิธี เตะอีกทีหนึ่งว่าเวลาเตะแล้วมัน ต้องเตะแบบไหนยังไง ไม่ต้องยืนแช่ นะครับ โอเคครับ